ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยนะผมมา <coughs> ก็วันนี้นะครับผม มี อีกองค์ที่จะนำเสนอนะครับผมอ่าเป็น สมเด็จสุรินทร์นะฮะอ่า เดี๋ยวไปชมกันนะผมเป็นเนื้อผงน้ำมันงานะครับผมอ่าเป็น นี่นะครับผม สมเด็จสมเด็จสุรินทร์นะผมอ่าหลังช้างนะผมหลัง พระอินทร์ขี่ช้างนะผมอ่าลักษณะ พระนะผมจะคล้ายๆสมเด็จนะผมขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะผมอ่า ข้างหน้าจะเป็นจอมสุรินทร์นะฮะเดี๋ยวไปส่องกันนะผม อ่าผมจะบอกไว้ก่อนนะผม ก่อสมเด็จนี้นะฮะเป็น สมเด็จไม่ใช่พิธีเดียวกับอ่าจอมสุรินทร์นะครับแต่เป็นหลวงปู่ดุลร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตเหมือนกันนะฮะอ่า แต่ออกปีหนึ่งสามเหมือนกันนะครับผม อ่าถ้าเป็นสมเด็จจอมสุรินทร์ก็คล้ายๆแบบนี้นะผมข้างหน้าจะเป็นแต่คนละบล็อกนะผมแต่เป็นอ่าจอมสุรินทร์นั่งแบบนี้นะผมอ่าส่วนด้านหลังจะเป็นปราสาทนะผมปราสาทรูปหน้านะฮะอ่าแต่นี่จะเป็นหลังช้างนะผม เช่นเคยนะผมช่องผมช่องผมออกอีกเช่นเคยนะผมอ่า ก็สำหรับใครที่สนใจนะผมฝากกดติดตามด้วยผมช่องผมออกเรื่อยๆนะครับผมอ่า เดี๋ยววันนี้ก็มีพระผงกำแพงแสนนะผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมอ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมพระผงกำแพงแสนนะ <coughs> นี่นะผมสมเด็จจอมสุรินทร์ผมเปิดไว้หลักหลักพันนะผม อ่า อ่าองค์นี้ผมเอาพันสี่นะผมอ่าบอกนี่นะ แต่ ผมจะบอกไว้ก่อนนะผมว่ารุ่นนี้ออกปีหนึ่งสาม แต่ไม่ใช่พิธีเดียวกับจอมสุรินทร์นะผมผมบอกไว้ก่อนนะ อ่าปีนี้เป็นออกปีหนึ่งสามออกวัดใต้บุรพารามอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะผมอ่า วัดใต้บุรพานะครับผม วัดใต้ผมเคยไปนะ ก็อำเภอรัตนบุรีนะผมอ่า นี่นะผม ก็หลวงปู่ดุลร่วมอธิษฐานอ่า อธิษฐานจิตปลุกเสกนะผมอ่า นี่นะครับ ปีหนึ่งสามนะผม ก็ องค์นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่าพิธีเดียวกับจอมสุรินทร์นะผมแต่ออกปีหนึ่งสามก็องค์นี้นะผมจะออกประมาณช่วงเดือนกรกฎานะครับผมเดือนเจ็ดนะครับส่วนจอมสุรินทร์ออกเดือนพฤศจิกายนนะผมเดือนสิบเอ็ดนะฮะอ่า แต่หลวงปู่ดุลร่วมปลุกเสกนะผมรับประกันแท้เช่นเคยนะผมอ่า สำหรับใครที่สนใจฝากกดติดตามนะผมก็ ฝากดูคอมเมนต์นิดนึงนะผมว่าใต้ล่างคลิปนิดนึงนะผมว่าปิดการขายไปหรือยังนะผมถ้าปิดการขายไปแล้วนะฮะ ก็ ไม่เป็นไรนะผมผมออกอีกเรื่อยๆแน่นอนนะผมอ่า นี่นะผมหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ผมมาได้นะครับผมก็ใส่เบอร์ผมตรงช่อง ไอ ดี ไลน์นะฮะ ถ้าไปใส่ตรงช่องเบอร์มันไม่ขึ้นนะผมผมก็ไม่รู้เป็นไรนะครับแต่ ต้อง ใส่เบอร์ตรงช่อง ไอ ดี ไลน์นะผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะนี่ครับผม มีพระผงกำแพงแสนนะผมอ่า ก็สำหรับใครที่สนใจก็ศูนย์เก้าห้าหกแปดสามห้าสามสี่หกเจอกันคลิปหน้าครับผม ช้างก็ได้มาเหรียญหนึ่งนะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะผมมันมีเหรียญหนึ่งที่ผมปล่อยไปนะครับผมช้างกับกายทิพย์ ลงคลิปไม่ทันนะครับบางทีก็คือ ลูกค้าเขาก็ติดต่อมาครับผมผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปลงนะผมก็ ผมก็จะพยายาม ลงให้ครบทุกองค์เลยนะผมก็เผื่อ สำหรับใครที่ชมศึกษาเงี้ยนะครับผมอ่าก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่สนใจหลวงปู่ดุลหรือว่าเกจิสากลอื่นๆนะผมก็มีบางรุ่นนะครับผมย้ำบางรุ่นนะฮะที่สากลนะจริงๆนะผมส่วนใหญ่ผมสายหลักหลวงปู่ดุลจริงๆนะผมอ่า ตอนนี้ผมเมฆพุทธคุณขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ